เป็นมา ของโครงการนี้ก็คือในภาวะวิกฤตโควิด -19 ที่ประสบกันปัญหากันอยู่ทั่วโลกนั้นทำให้เราได้รับบทเรียนที่ต้องพึ่งพาตนเอง ทางด้านอาหารและยา เพราะถือเป็นยุทธศาสตร์หนึ่งในการความมั่นคงของชาติ และอาจทำให้ เราเป็นประเทศผู้ส่งออกทางด้านอาหารและยา ด้านสมุนไพร การแพทย์ภูมิปัญญาเพื่อพัฒนาที่ยั่งยืนทางด้านการเกษตรและสังคม วัตถุประสงค์ของการ ประชุมในครั้งนี้ เพื่อสร้างเครือข่ายการแพทย์แผนไทยและภูมิปัญญา การเกษตรพืชสมุนไพรเพื่อพัฒนาเกษตร เศรษฐกิจฐานรากให้เกิดความแข็งแรง พึ่งตนเองตั้งแต่ระดับบุคคล ครอบครัว ชุมชน ตำบล อำเภอ จนถึงระดับประเทศ นวัตกรรมสู่การเป็นครัวโลก ตลอดจนเป็นศูนย์กลางสุขภาพ ของโลกอย่างมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน บนพื้นฐาน ภูมิปัญญาและทรัพยากรท้องถิ่นทั่วประเทศไทย โดยมีเป้าหมายดังนี้ ข้อที่ 1 รวบรวมเครือข่าย ให้พึ่งตนเองในระดับภาคตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำ ข้อที่ 2 จะทำฐานข้อมูลศูนย์การเรียนรู้เกษตรสมุนไพร เพื่อ การพึ่งพาตนเองทางด้านอาหารและยา อันที่ 3 เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนหันมาพึ่งตนเอง ทางด้านสุขภาพด้วยภูมิปัญญาและทรัพยากรในพื้นที่ แต่ละภาคหมุนเวียนกันไปแต่ละปี สร้างความร่วมมือขององค์กรทั้งภาครัฐและเอกชน ในแต่ละภาค เพื่อร่วมกัน ส่งเสริมการพัฒนา การแพทย์ ภูมิปัญญาสู่สากล ข้อที่ 5 เพื่อร่วมกันเสนอแก้ไขกฎหมายและระเบียบปฏิบัติ ตลอด จนประกาศของทางราชการที่ไม่เอื้อเพื่ออุปสรรคในการพัฒนาการแพทย์ภูมิปัญญา เพื่อประโยชน์ของประชาชน และประเทศชาติเป็นสำคัญ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญ ท่านรองนายกอบจ.จังหวัดเชียงใหม่นะ กล่าวเปิดประชุมและปาฐกถาพบปะกับ ประชาชนที่มาร่วมในการประชุมครั้งนี้ขอเรียนเชิญครับ